ว่าไงทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ FiawKunG โอ้โห วันนี้เราจะมาเล่นเกม Blockman GO ใน map ซ่อนแอบกัน Hide and Seek สอง เป็น map ที่สองนะครับทุกคนอ่าบอกเลยว่า map เนี้ยมันสวยมากๆและมีอะไรใหม่ๆด้วย และบอกเลยว่าวันนี้พี่เฟี้ยวจะมาทำการ เป็นนักล่าตัวจริง บอกเลยว่าไม่มีใครที่จะมาแอบ เพราะว่าพี่อะตาแหลมคมมากๆ แล้วก็ sixth sense ในการเล่นเก่งที่สุดในจักรวาลเลยเออฮึโอเค ไล่ล่าเริ่มเกม เอาล่ะเกมจะเริ่มภายในสิบวิเอาล่ะรอรอเราจะได้หาแล้วทุกคนบอกเลยว่าไม่มีใครพลาดสายตาพี่แน่นอน ฮะ อะไรยังไม่มาอีกเหรอเกมจะเริ่มแล้วเกมจะเริ่มแล้ว ตอนนี้ เหมือนว่าคนอื่นกำลังหากันอยู่ทุกคน เออ เอาล่ะถือปืนได้เลย <laughs> คนหาแปดคนคนซ่อนเก้าคนดูปืนฉันละก่อน ฮ่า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  มา รอประตูเปิด เอาล่ะสิบวิแล้วมาเริ่มเกมมาเกมเราจะเริ่มแล้วทุกคน เฮ้ยเราจะไปค้นหา เอาล่ะมา จับ เฮ้ยจึ๊บยิง ตาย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 เรียบร้อย ตาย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  เรียบร้อย เออเป็นไงอยู่ไหนอยู่บนนี้เปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่ไหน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  อยู่ไหนนะ แอบอยู่ไหนกันตายตายโอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไงนี่ไงเออเออ ฮะ ไม่ใช่เออ อะไรอ่ะโอ้โห แอบในนี้คิดว่าจะเนียนหรือไงฮะ นี่ไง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 นี่นี่ไง โห อะไร อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะ เฮ้ยอยู่ในนี้เหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บซี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮ่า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 ปาไปดิ โอ้โหไม่ตายด้วย ออกมายิงไส้แตกนะเฮ้ยดีไงได้ยิงได้ยิงได้ยิงนี่ไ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 งนี่นี่ไง โอ้โหมันจุกมันจุกมันจุกนี่โอ้โหมันจุกไปไหนเฮ้ยเฮ้ยหยุดนะ โคล่า หยุดนะโคล่า หยุดนะโคล่า นี่ไงตายไปเลย เหลือหนึ่งคนโอ้โห ง่ายง่ายโอ้เกมต่อไปเลยดีกว่าทุกคนโอ้ยเอาล่ะเกมใหม่เริ่มขึ้นแล้วไหนแอบอยู่ไหนกัน ฉันจะยิงให้ไส้ทะลักเลย <laughs> อยู่ไหนนะ จะพ้นอ้าวอยู่ในกล่องนี้หรือเปล่านะ นี่ไงนี่ไงกล่องนี้จริงๆด้วยนี่ไงตายไป <laughs> ไหนอยู่ไหนอีก อยู่ไหนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กล่องนี้กล่องนี้เฮ้ยกล่องนี้เอ้ยกล่องเมื่อกี้ขยับได้นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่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 ไงเฮ้ยกล่องขยับได้กล่องขยับได้นี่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 ไง ไปไหนฮะไม่พ้นสายตาของฉันแน่นอน อยู่ข้างบนหรือเปล่าเหมือนว่าจะอยู่ข้างบนนะทุกคน เอาล่ะเราไปดูข้างบนกันนั่นไงกล่องนั้นกล่องนั้นขยับได้นี่ไงนี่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 โอ้ยกล่องเดินได้กล่องเดินได้กล่องเดินได้ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ลงไปก็ตายอ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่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 ไงเรียบร้อย ไม่พ้นสายตาของฉันแน่นอนเอาร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้เหรอนี่ไงนี่ไงนี่ไงรองเท้าเอ้ยไม่ใช่นี่ไอ้โทรศัพท์ นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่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  อะไรอะไรอะไรอยู่ไหนฮะฮะห้องนี้หรือเปล่าห้องนี้อันนี้อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างนี่ไงนี่ไงนี่ อ้า โอเค นี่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  อะไรอะไรไปไหนไปไหนไปไหนนี่ไง เฮ้ยเนียนดีนะเนียนดีนะเฮ้ยมีอีโมจินี่ไงนี่ไง อีกคนสุดท้าย คนสุดท้ายอยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนกันนะทุกคนทุกคนเห็นแบบพี่หรือเปล่า บอกแล้วว่าพี่เก่งในการหามากๆเลยนี่ อยู่ในนี้หรือเปล่า เฮ้ย อ่า แป๊บซี่ขยับได้ อยู่นี่ไงหนีไปไหนจ๊ะ หนีไปไหน นี่ไงคนสุดท้ายโอ้โห ง่ายจริงๆโอ้โหบอกเลยว่าพี่นี่เก่งมากๆเจอเกม ต่อไปเลยฮ่าฮ่าฮ่า ทำการสุ่มได้เลยนี่โอ้โห ไม่เอาโอ้โห snowman งั้น ได้ฉันจะเป็น snowman ตรงนี้แหละมาดิบอกเลยว่าเนียน เนียนมากๆนี่เนียนไปเรียบร้อยทำการล็อก มันไม่ล็อกไม่ได้ ล็อกเอาล่ะทุกคน เรามาดูกันว่าเราจะเนียนหรือเปล่าโอ้ยตรงนี้นะว้าวเนียนจริงๆนี่ บอกเลยว่า กลมกลืน ทุกคนครับ มามาดูว่าเราจะรอดกันหรือเปล่าเฮ้ยมีคนมาแอบข้างๆเราด้วยนี่นา ว่าไงพ่อหนุ่มสนใจมาแอบเป็นเพื่อนฉันหรือเปล่านะ ฮ่า บอกเลยว่าแอบที่ฉันนะปลอดภัยที่สุดเลยนะบอกเลย อุ้ยไม่มีที่ไหนที่ปลอดภัยมากกว่าที่ฉันแล้ว แนะนำในการซ่อน ให้ทุกคนทำการกดย่อนะ ถ้าไม่กดย่อจะมีอะไร มีอะไรปตีเราเฮ้ย นั่นไงมาแล้วมาแล้วอุ้ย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 เนียนบอกเลยว่าเนียนกิฟ เนียนกิฟเนียนมากๆใช่ไหมพ่อหนุ่มเนียนปะ เนียนมากเลยอะครับท่านเจ้านายโอ้โหสุดยอดโอ้โหเฮ้ยนั่นก็เนียนเหมือนกันนั่นเนี่ย คนหาสามคนโอ้เวลาอีกตั้งนานไปป่วนคนไปดูคนดีกว่านะเฮ้ยอยู่ตรงนี้โอ้ยกำลังกำลังแอบอยู่เนียนปะ เนียนมากๆวันนี้ก็เออตามหาใหญ่เลยอ่ะเฮ้ยแป๊บซี่ อุ้ยเล็กเล็กมากๆโอ้ยเข้าไปยังไงวะเนี่ยโอ้โหเข้าไปในช่องนี้ โอ้แป๊บซี่ สุดยอดอันแน่ หาเจอหรือเปล่าวิ่งใหญ่เลยอ่ะวิ่งใหญ่เลยเฮ้ยเฮ้ยเจอเฮ้ยเฮ้ยเก้าอี้เดินได้เก้าอี้เดินได้ <laughs> วิ่งใหญ่วิ่งใหญ่วิ่งใหญ่ เฮ้ย บอกเอาตรงนะที่เราคือเนียนมากเลยทุกคนโอ้ย โอ้โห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  รู้สึกรู้สึกล้างไม่ค่อยดีละ ทุกคน รู้สึกล้างไม่ค่อยดีแล้วนะเนี่ย ล้างนี้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ล้างไม่ค่อยดีเลยแบบนี้ แอบอยู่ที่เดิมดีกว่าโอ้ยมีคนเดินมามีคนเดินมามีคนเดินมาโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยแอบอยู่ตรงนี้โอ้ยเนียนอยู่เนียนอยู่ขยับอยู่จริงๆมันชิ้นเราโคตรใหญ่อะทุกคน โอ้เสียระเบิดสีวิ่งเหรอทักษะวิ่งเราจะวิ่งจะวิ่งเร็วเหรอแต่ตอนนี้ไม่เหลือห้าคนนะทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วคนตอนนี้คนซ่อนอยู่ไหนไอ้คนหาอยู่ไหน คนหากำลังหาอยู่โอ้ไอ้คนนี้ โอ้ยเดินอยู่เดินอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชึบข้างบนเหมือนว่าตรงที่เราไม่มีใครจะมาหานะ นะทุกคนเห็นปะเนี่ยอยู่ในบ้านอย่างเดียวเลยข้างนอกไม่ค่อยมี พูดในนี้ก็ในนี้ก็เนียนอยู่นะรองเท้าอะถ้าเป็นรองเท้าโคตรเนียนเลยทุกคนเอาล่ะเราไปดูคนแอบคนอื่นดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง มาดูคนแอบคนที่เนี่ยมีห้าคนนี่คนที่หนึ่ง เป็นกล่องโอ้ยเนียนอยู่เนียนอยู่อะ โอ้ย เนียนหนักกว่าเดิมอีกสิ่งเข้าไปในกล่องเลยอะทุกคน คนนี้โคตรเนียนอะ เนียนจริงเนียนจริงเนียนจริง อะไรอีนี่ยิงเล่นแล้วเหรอแล้วคนแอบคนที่สองอยู่ไหนนะเดี๋ยวดูก่อนคนที่สอง คนที่สอง นี่คือเราเนาะพอเราคนนี้ ตอนนี้เหลือเหลือสี่คนนี่สองคนอยู่นี่ เอาว่าเฮ้ยปั๊บซี่แก้วเล็กๆดูดิ เนี่ยโอ้มีแต่คนแบบเป็นเป๊ปซี่อ่ะโอ้โหเราชิ้นเบ้อเร่อเลยสองคนนี้เฮ้ยเราเปลี่ยนได้ทุกคน เอาล่ะอยู่ตรงนี้กันตรงนี้ ตรงนี้แหละ เออตรงนี้แหละเนียน เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ยอย่าขยับอย่าขยับ โอ้โหยิงใหญ่ยิงใหญ่เลยเฮ้ยยิงใครอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไปแล้วไปแล้วทางสะดวกคุณนายเป็นแรงเป็นไงบ้างอ่ะ โอ้โห เล็กกระจิ๋วเดียวโอ้โหเล็กแบบนี้ใครจะเจอวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย แล้วเนี่ยไอโอ้โหอันนี้มันอันนี้ไม่ใช่เล็กนะนี่เบลเลอร์เลยเนี่ย เหลืออีกสองเหลืออีกสามคนรวมเราเป็นสามเลยเนี่ยเหลืออีกสองนะแล้วก็รวมเราเป็นสามตอนนี้คนหาหนึ่งคนเฮ้ยคนหาอยู่ไหนอ่ะนี่แค่หนึ่งคนถอดใจแล้วดิแอบเนียนเกินเนี่ยคนหา วายหาไม่เจอวายวายวายหาไม่เจอมาดูกันว่าจะหาเจอหรือเปล่านะ อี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 เฮ้ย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 โอ้โหโหโอ้โหโหถึงขั้นยิงยิงยิงมั่วเลยนะเนี่ยเฮ้ยมีคนมาแอบมีคนแอบข้างๆเรา ดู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  ดูดูดูแอบข้างเรา มันเนียนไหมเนี่ยรู้สึกว่าคนหาน่าจะแพ้ทุกคน อีกหนึ่งนาที เนี่ยหาไม่เจอเนี่ยเนี่ย โอ้โหเนี่ยฆ่าตัวตาย เออถ้าทุกคนชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เฟี้ยวด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับเดี๋ยวเดี๋ยวอืมพี่คิดว่าน้องๆอาจจะทำไม่เป็นเดี๋ยวพี่มาสอนละกันนะ พี่จะมาแจกโค้ดนะครับก็คือกดไปที่ศูนย์กิจกรรมและหลังจากนั้นเราเลื่อนไปที่หน้าไอ้นี่ศูนย์แลกโค้ดของขวัญของรางวัลมากมายรอคุณอยู่กดเข้าไปเลย และหลังจากนั้นเราทำการกรอกโค้ดนะครับที่พี่พิมพ์ไว้นะครับผมโชว์ขึ้นแบบนี้เลยนะครับกรอกเข้าไปได้เลยนะครับและหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการกดยืนยันเป็นที่เรียบร้อยคุณก็ได้ของในโค้ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะแค่นี้เองอ่าอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับมีแมปมากมายน่าเล่นมากๆเลยเจอกัน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า